อำเภอศรีนคร หลวงพ่อล่าคู่เมือง หลวงพ่อเรืองคู่บ้าน แหล่งน้ำใต้ดิน ถิ่นกำเนิดฝ้าย พืชไร่งดงาม นามศรีนคร สหกรณ์ลือเลื่อง เมืองนครเดิม อำเภอศรีนคร ตั้งอยู่ตอนเหนือของจังหวัดสุโขทัย ห่างจากจังหวัดสุโขทัยเป็นระยะทาง ห้าสิบหก กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานคร สี่ร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตร ที่ว่าการอำเภอศรีนคร ตั้งอยู่ณถนนประชาชื่น หมู่ที่สาม ตำบลศรีนคร อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัยมีพื้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสาม ไร่ แบ่งเขตการปกครองเป็น ห้า ตำบล สี่สิบเก้า หมู่บ้าน มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หก แห่ง แบ่งเป็นเทศบาลตำบล หนึ่ง แห่ง มีองค์การบริหารส่วนตำบล ห้า แห่ง ลักษณะภูมิประเทศแบ่งออกเป็นสองส่วน คือตอนใต้ ประกอบด้วยตำบลศรีนคร ตำบลหนองบัว และตำบลคลองมะพลับ เป็นพื้นที่ราบลุ่มเหมาะแก่การทำนา ตอนเหนือ ประกอบด้วยตำบลนครเดิม และตำบลน้ำขุม เป็นพื้นที่ราบ เหมาะแก่การทำไร่อ้อย ทำสวนมะม่วง และทำนาข้าวมีประชากรจำนวน สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คน แบ่งเป็นชาย หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบแปด คน และเป็นหญิง หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน มีครัวเรือน เก้าพันเก้าร้อยสิบ ครัวเรือน สภาพเศรษฐกิจ ด้านการเกษตร มีเกษตรกรขึ้นทะเบียนทำการเกษตรจำนวน สี่พันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ครัวเรือน มีพื้นที่ทำการเกษตร หนึ่งแสนหกร้อยสิบเจ็ด ไร่ พืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ ข้าว อ้อย มะม่วง ข้าวโพด ถั่วเหลือง ถั่วเขียว พริก และผักบุ้งขายเมล็ด ผลผลิตทางการเกษตรที่ขึ้นชื่อ ได้แก่มะม่วงโชคอนันต์ โดยกลุ่มแปลงใหญ่มะม่วงโชคอนันต์ของบ้านคลองต่าง ตำบลน้ำขุม มีพื้นที่ปลูกมะม่วงกว่า สี่พัน ไร่ ได้ฉายาว่ามะม่วงพันล้าน ด้านการปศุสัตว์ ส่วนใหญ่เลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมือง เป็ดเทศ สุกร โคเนื้อ โคนม กระบือ ด้านการประมง มีเกษตรขึ้นทะเบียนเลี้ยงสัตว์น้ำจำนวน หกร้อยสิบสี่ ราย ส่วนใหญ่เลี้ยงในบ่อดิน ในหนึ่งปีมีผลผลิตจากสัตว์น้ำจืดประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม และมีฟาร์มจระเข้จำนวนหนึ่งแห่ง ตั้งอยู่หมู่ที่เก้า ตำบลคลองมะพับ อำเภอศรีนคร มีจระเข้ประมาณ สามร้อยแปดสิบ ตัว ด้านการพาณิชย์ มีธนาคารสามแห่ง มีสหกรณ์จดทะเบียนนิติบุคคลจำนวนสี่แห่ง มีบริษัทเงินทุนและผู้ประกอบธุรกิจสินเชื่อบุคคลจำนวนเก้าแห่ง ด้านอุตสาหกรรม มีองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย ภาคเหนือตอนล่าง อสค ตั้งอยู่หมู่ที่เก้า ตำบลคลองมะพร้าว อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย มีพนักงานและลูกจ้างจำนวน สองร้อยสิบเอ็ด คน มีการผลิตนม รวมกำลังการผลิต หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสามเก้า ตันต่อวัน ด้านการศึกษา มีสถานศึกษาจำนวน สิบห้า แห่ง จำแนกเป็น โรงเรียนระดับมัธยมจำนวนหนึ่งแห่ง คือโรงเรียนศรีนคร มีนักเรียน เจ็ดร้อยห้าสิบสอง คน โรงเรียนระดับประถมศึกษาและขยายโอกาสทางการศึกษาจำนวนสองแห่ง คือโรงเรียนบ้านหนองแหน ตำบลนครเดิด มีนักเรียน สองร้อยสี่สิบหก คน และโรงเรียนบ้านหนองบัว ตำบลหนองบัว มีนักเรียน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน โรงเรียนระดับประถมศึกษาจำนวน สิบสอง แห่ง มีนักเรียนรวม หนึ่งพันหก คน การคมนาคม มีสถานีรถไฟจำนวนหนึ่งแห่ง คือสถานีรถไฟคลองมะพับ และมีสถานีขนส่งผู้โดยสารจำนวนสองแห่ง คือบขสเก้าเก้าศรีนคร และบริษัทสุโขทัยวินทัวร์จำกัด สาขาศรีนคร โรงแรมที่พักที่ได้รับอนุญาตและแจ้งจดทะเบียนถูกต้องจำนวนสามแห่ง ผลิตภัณฑ์ชุมชนและท้องถิ่น โอท็อปที่โดดเด่นได้แก่ หมี่กรอบโบราณสุโขทัย มะม่วงกวน แป้งกล้วยทอด เป็นต้น ร้านอาหารที่ขึ้นชื่อได้แก่ร้านมิตร ร้านว่านคำ ร้านฮอตแลบบิด เป็นต้น ด้านศาสนา มีวัดจำนวน สิบหก แห่ง มีโบสถ์คริสตจักรจำนวนหนึ่งแห่ง มีสถานปฏิบัติธรรมจำนวนสองแห่ง และมีศาลเจ้าจำนวนหนึ่งแห่ง มีวัดสำคัญคือวัดราชสัทธาธรรม พระอารามหลวง ได้รับพระราชทานแต่งตั้งให้เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ตั้งแต่เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมา หลวงพ่อเรือง หลวงพ่อเรืองคือพระประธานในพระอุโบสถวัดราชสัทธาธรรม เป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่มีความสวยงามมาก สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า หลังจากนั้นจึงได้สร้างพระอุโบสถขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ที่ชาวอำเภอศรีนครเคารพนับถือเป็นอย่างมาก หลวงพ่อล่า หลวงพ่อล่าเป็นรูปปั้นเหมือนของหลวงพ่อล่า ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดราชสัทธาธรรม ด้วยความเคารพนับถือของชาวอำเภอศรีนคร เมื่อหลวงพ่อล่ามรณภาพไป ชาวอำเภอศรีนครจึงร่วมใจกันสร้างรูปเหมือนของท่านไว้เคารพบูชา โดยประดิษฐานไว้ในวิหารที่สร้างขึ้นอย่างงดงาม ประเพณี มีประเพณีที่สำคัญคือประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ กำหนดจัดในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดของทุกปี เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบัน โดยชาวบ้านตำบลน้ำขุมจะร่วมกันทำบุญเนื่องในวันออกพรรษา